Radio contact with the outside.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTS S1 กันอีกเช่นเคย แล้วเราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัพยุทธวิทยาจารย์ครับโดยในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มในกิจกรรมหอโออาจไม่รู้ว่าจะได้ของอะไรบ้างในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีมีคุณภาพก็ต้องขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay สะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนครับลองไปใช้บริการดูสำหรับใครที่ใช้บริการกับร้าน PowerPay อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมวันนี้เนี่ยจะสุ่มได้เกลือแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันโดยวันนี้เนี่ยก็โหผมเติมไปแล้วนะจริงๆมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือผมไปเติม19 219แล้วก็69ไงแต่ผมไม่รู้ว่าหลังจากที่เติมแพ็ค19 บาทแล้วมันจะมีแพ็ค19 บาทตรงนี้เด้งขึ้นมาหลังจากเติมแพ็ค19 บาทเสร็จมันก็จะมีแพ็ค35เด้งขึ้นมาอีก2รอบนะครับผมเห็นปะมีซื้อได้2ครั้งโอ้โหนะไม่น่าเลยแต่ไม่เป็นไรครับนะถือว่าทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันโอ้โหไม่น่าซื้อแพ็คแพงเลยเอาล่ะจะมีเป็นประมาณนี้ผมก็จะกะสุ่มแบบเบิ่มๆเลยนะครับผมในวันนี้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็นสุดเลยนะซื้อประมาณ 8,000 เอาดีป่าวะเอาสัก60ไปก่อนนะครับผม60ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อใหม่ปั๊บ มันแค้นไงไอ้รอบที่แล้วอ่ะมันมีกิจกรรมแบบนี้เข้ามาเว้ยแล้วก็เป็นทางด้านของเสี่ยวไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมจนมากๆเลยแต่ตอนนี้ผม ค่อนข้างที่จะฟูนะพอที่จะเล่นแล้ว <laughs> แล้วก็ขอเสริมหน่อยนะว่ากิจกรรมแบบนี้มาแล้วคาดว่าน่าจะตัวละครอีกไม่ช้านี้อันนี้ก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วยนะครับมันเหมือนกิจกรรมที่แล้วซึ่งกิจกรรมที่แล้วเนี่ยกิจกรรมมาราวๆวันที่24มั้งแล้วก็วันที่26เนี่ยก็เป็นกิจกรรมทางด้านตู้สุ่มของน้องเสี่ยวไปเลยมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันแบบเบิ่มๆกันเลยดีกว่าครับว่าวันนี้เนี่ยจะได้อะไรโดยการันตีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ120ครับเราได้แก่นไอตัวนี้อย่างแน่นอนนะโดยพวกแก่นตัวนี้หน้ากากอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไปอยู่ในที่แรกเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันแล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราสุ่มกันเลยดีกว่าครับกดไปครับ1ครั้งบึ้มเข้าไปเกลือ สมุนไพรสมุนไพรมาอีกมาอีก เดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมมันออกแต่สมุนไพรวะเนี่ยโอ้เกลือจัดโอเคตาเทพดาวมาแล้วหนึ่งว้ามาว่ะมาว่ะ ยังมีโอกาสลุ้นไปต่อไปต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บขออีกสักหน่อยวะ50,000มาไม่เป็นไรก็ยังถือว่าดี50,000มาอีกแล้ว เฮ้ย30แล้วนะเว้ยโอเคกระดูกมาเอ้ยกระดูก double เมื่อกี้ คุ้มแล้วคุ้มแล้วนะเฮ้ยคุ้มอีกแล้ว คุ้ม3ต่อโอ้โห โอ้โหมาว่ะมาว่ะเอ้ยฮึบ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 มันต้องแบบนี้ดิ มันต้องแบบนี้มันถึงจะคุ้มปึ๊บปึ๊บเอ้ยแต่แก่นผีพุ่งใต้อะไรนี่ไม่ออกเลยนะไอ้กระดูกส่วนหน้าอกเหมือนกันมีแต่ออกส่วนแขนมาเลยอะ โอเค70 อันเนี่ยผมได้กระดูกตัวนี้แขนนะครับผมเป็นทางด้านของ3เนาะแบบเลือกด้วยโอ้โหดีมากเลยนะก็จะดองเอาไว้แล้วก็ตัวนี้ครับออกมา1แล้วก็แก่นตัวนี้ครับออกมาอีก1แต่ของดียังไม่ออกเลยอ่ะอยากได้แบบแก่นแดงอะไรอย่างนี้ได้ปะ โอ้โห เดี๋ยวก็มา ซื้อต่อครับผมอีก40แล้วก็ซื้อตรงนี้อีกครับ ปั๊บ ได้120ครับพร้อมที่จะเตรียมเอาไว้แลกกระดูกส่วนหน้าอกในวันพรุ่งนี้นะส่วนหน้าเนี่ยผม มีแผนที่จะแลกอย่างอื่นอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายท้ายคลิปก็แล้วกันเนาะเอาว่าตอนนี้เนี่ยขอสุ่มแบบเบิ่มๆกัน <laughs> เบิ่มๆอีกแล้วอะไรวะเนี่ยบึ๊บบึ๊บออกไหมออกหน่อยเถอะนะสุ่มไปเยอะแล้วโอ้โหกระดูกอีกแล้วว่ะ กระดูกส่วนแขนส่วนขาส่วนมือ โอ้โหเดี๋ยวเอ้ย20แล้ว ไม่นะ <laughs> ไม่นะรู้สึกว่าแดงไม่ออกสักอันเลยเหรอ สุ่มไปเยอะแล้วนะ เกมโอ้โหส่วนขาอีกปุ๊บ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 เอ้ย ผีวงใต้120ไงไอสัตว์ไม่น่าดีใจเลย <laughs> ลืมไปโอ้โหออกมานี้อันเดียวแล้วก็ได้กระดูกส่วนแขนไป4นะครับผมส่วนขาอีก2นะจะเป็นประมาณนี้โอ้โห ทุกคนผมขอเสริมอะไรอีกอย่างหนึ่งนะผมลืมดูก็คือไอ้เงื่อนไขตรงนี้นะเห็นป่ะทุกคนมันบอกว่าสะสมถึง150อันมันจะทำการ เปิดสมบัติอะให้เรารับฟรีเว้ยอันนี้เพิ่งรู้นะครับผมเห็นปะเราก็สามารถเปิดได้ต่ออีกเอ้าสรุปมันมีแบบนี้ด้วยเหรอดังนั้นเราก็มาเปิดต่อกันสิครับ อันนี้เป็นทางด้านของแก่นสมบัตินะเห็นปะเราต้องใช้ตามที่จำนวนมันกำหนดนะถ้าเกิดว่าเราครบ150 180อะไรอย่างงี้มันก็จะปลดล็อกให้เราเนี่ยสามารถมาได้สุ่มกันอีกรอบโอ้โหโคตรดีและมีที่แลกตั๋วด้วยเพราะว่าตั๋วตอนนี้ไม่แลกดีกว่า <laughs> มันมีเยอะแล้วนะรับไปรับไปเฮ้ยเราได้ไปสุ่มต่อทุกคนยังไม่หมดแค่นั้นว่ะเฮ้ยคุ้มคุ้มแบบนี้คุ้มเลยอ่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเท่าไหร่อ่ะอีก30เลยเหรอโอ้โหผมเปิดมา120ได้ฟรีมาอีก30นะโอ้โคตรดีอ่ะไป ออกมาหน่อยเถอะนะดาวแดงอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสีดาวแดงเอ้ยสีดาวเฉยๆปึ๊บโอ้โหออกส่วนขาว่ะ เอ้ยออกส่วนขาอีกแล้ว ส่วนขารวยรวยจัดเลย แบบนี้แหละกดไวๆเจ็บไวๆครับผมนะก็ได้ครบมาแล้วอ่ะสรุปใหม่อีกรอบหนึ่งนะก็จะเป็นทางด้านของส่วนมือเนี่ย4ชิ้นแล้วก็ส่วนขา4ชิ้นแล้วเป็นแบบเลือกโอ้โหสามารถดองเอาไว้ใช้ในอนาคตได้นะว่าเราแบบขาดเหลืออะไรอย่างนี้เฮ้ยดีนะครับผมดีอันนี้ดีเลยอ่ะแล้วก็ได้แก่นทางด้านของพรเทพดาวมาอันหนึ่งครับแล้วก็ได้ผีพุ่งใต้มาอันหนึ่งเนาะก็จะเป็นประมาณนี้และอีกอย่างเนี่ยก็ยังไม่ได้แลกเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าจะแลกอะไรดีแต่อันนี้มีอยู่140แล้วถ้าเกิดว่าผม ซื้อทุกๆวันแล้วก็เติมอีกนิดหน่อยเนี่ยไป180เอ้ยไม่180 150 180เดี๋ยวมันเยอะเกินไป <laughs> โอเคมาเปิดเอ้าได้ต่ออีกนะครับผมเห็นป้าปลดล็อกมันจะมีปลดล็อกไปเรื่อยๆนี่ว่าเช็ดเคดังนั้นเนี่ยสุ่มต่อครับ ไม่น่าเติมเยอะเลย <laughs> โอเคไปต่อครับเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเรียบร้อยคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มว่ะคุ้มจัดจัดคุ้มจัดจัดโอเค เฮ้ย เชื่อได้มาแล้วอันหนึ่งอ่ะโอ้โหออกมาแล้วออกมาจนได้รวมๆแล้วเนี่ยจากปกตินะถ้าเกิดว่าเราซื้อเติมตามปกติผมสุ่ม120ผมได้มาเพิ่มอีก40อันแล้วก็ได้ทางด้านของไอตัวนี้ไอหอโออานะครับผมได้มาเพิ่มอีกถึง140อันวอเดอร์โคตรเยอะนะครับผมอันนี้คุ้มมากคุ้มกว่าไอรอบที่แล้วอีกนะไอรอบที่แล้วที่มันมาก่อนเสี่ยวไปอ่ะอันนั้นคุ้มกว่าอีกนะคืออันนี้แบบคุ้มกว่าอีกอ่ะโอ้โหไม่ได้เชื่อเอาล่ะเดี๋ยวกลับไปดูคลิปต่อในปัจจุบันกันเลยอันนี้ผมเอามาแทรกเฉยๆนะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวหน้ากากเนี่ยหน้ากากค่อนข้างแพงเลยนะต้อง150ถ้าเกิดว่าใครรีบอยากดันพลังเนี่ยก็สามารถแลกได้แต่นะครับผมแนะนำว่าใครที่เป็นสายเติมที่แบบตัวละคร5ดาวอยู่แล้วในอนาคตครับมีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันจะมานั่นก็คือตรงนี้ครับอ๋อที่แรกนะครับผมมันจะมีอยู่ตรงไหนวะแก่นผลึกวิญญาณครับจะมีพวกหน้ากากมีแก่นผีพุ่งใต้แล้วก็ของรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยมีโคตรเยอะเลยดังนั้นกิจกรรมนี้ผมอยากให้โฟกัสก็คือไปทางด้านของกระดูก4ดาวมากกว่าซึ่งผมไม่ได้เลยน่าจะต้องการันตีนะครับผมแล้วก็เหลือเพชรอยู่ที่1,921นะแล้วก็อีกอย่างที่ทุกคนควรรู้ก็คือเวลาเราสุ่มเนี่ยมันมีอยู่เพียงแค่เท่าไหร่อ่ะมันมีจำกัดบอกอยู่นะไหนขอดูหน่อยมันบอกว่าได้1ครั้งใช่ไหม ทุกครั้งการเปิด120จะได้รางวัลใหญ่แก่นผีพุ่งใต้ขั้นต่ำ1ครั้งอ๋อ รับได้สูงสุด4ครั้งใช่ป่าวะ อ๋อน่าจะแบบรอบหน้าเนี่ยน่าจะเป็นอย่างอื่นมากกว่าครับน่าจะเป็นกระดูก4ดาวแล้วก็อะไรต่างๆเนาะโอเคจะมีประมาณนี้แต่ก็ถือว่าได้กระดูกนะเอาไว้เตรียมไว้เยอะๆนะครับผมเอาไว้อัพแบบให้เชียร์เลื่อนเสียอะไรอย่างงี้กำลังดองๆอยู่นะก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแหมมาไวไปไวจริงๆ
พวกมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you on my way fuck you bitch มาที มึงไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง พวกมึง